ฟังเสียงห้องที่ละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คืนวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตัดลงมาตัดลงมาให้เขา ลงมาหากินซะก่อน
ห้องแห้งห้องคอยซ้ำใดพี่น้อง
เออเบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อนเขาจะเฝ้าตื่นเราเฝ้าตื่นเราจับผมกันไว้ ได้กินให้เขากินซะก่อนจะเข้าไป เอาไหนยืนล่วงเก่า
โทรบ่ได้ถ่ายวิดีโออยู่ มันสิสู้กันคิดว่าสิสู้กันนะห้องใส่กันนี่ นี่สะอยู่น้ำไห้มันนี่ก็มี โอ้หลายตัวแห้งเด้อ ห้องอยู่สองจุดสามจุดพุ่น แย่งผู้สาวกันมาจาก มันหมุนเบิดพี่น้องเอ้ย พุ่น เป็นตาดเป็นตาดไปเลยมัน แปลงนี่ คิดว่าคือสิบ่ย่างดอกมันบ่ได้ถอนเอาดอกจริง เป็นวามเป็นวามเลย
พิกัดตอนนี้อยู่วางไหน
ทางขึ้นเกะทางโตกทางขึ้นน้ำตก
มองเก้ามองเก้ามองเก้ามองป้าหญ้าคอมมิวนิสต์หมุนเมื่อคืนนี่ละ
อยู่อยู่แค่เมื่อนนกแก้วบ่
บ่บ่บ่ให้ยางพญายออดมองป้าหญ้าคอมมิวนิสต์เฮาหมุนเมื่อคืนนี่
เมื่อนเฮาจะโค่นลามานี่
สมทบกันไปหยังล่ะถามไปหยังเดียวนี่
ข่อยบ่มีรถไปมักจังบ่มาเดี๋ยวนี้
เราแลนเอา
เบิ่งที่ละครับ มันอยู่นี่สามคืนแล้วครับนี่ เบิ่งเป็นเดินเป็นเดินเลยปลามัน กันอยู่จักอาทิตย์หนึงนี่บ่บ่ได้ถอนเอาดอก เฮายืนอยู่นี่ไรเฮาจะขึ้นไป ว่าย่านเพิ่นลอยเขามาปลามันทางนี้ อ้อมหลังเฮา เที่ยวขึ้นเที่ยวลงแปลนเบิดครับ หมุนเบิดปลามัน ท่าขึ้นท่าลงแปรเดือดเตือด โอ้ พี่ย้อนลงมาย้อนกลับมาเพราะว่าพุ่น เข้าไปในป่ายาง หุ่นไปทั้งสาหุ่นนะทั้งทั้งสาหุ่นเข้าไปในป่ายางหุ่น ว่าสร้างมันลงย้อนลุ่มไปแล้วหุ่น นี่ นี่สิเขาป่ามันตัวนี้แล้วนี่ ว่าให้ยางตัวนี้มันก็เงี้ยวพอใหญ่เกียบขึ้น เออแล้วมันสิไปหากกสะแบงคือเก่าได้เดียวนี่มันหอดพุ่นนะ เออ
โอ้ยคิดว่าไว้นำก็บ่ทัก มาลงมาลงมา ผู้หนึงน่ะอยู่ได้เสียง
เอาย่างก่อนครับพี่น้องย่างก่อน หยุดการถ่าย คลิปเสียงไว้ซ้ำนี่ละ